สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำปรับตัวลงทดสอบแนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ เนื่องจากตลาดก็มีความกังวลว่าเฟดจะเดินหน้าปรับดอกเบี้ยต่อไป หลังจากที่สหรัฐเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชน เอ ดี พี เดือนมิถุนายนเพิ่มขึ้นถึง สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่ง แข็งแกร่งมากเพราะว่าสูงที่สุดเลยในรอบเกือบหนึ่งปี แล้วก็ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการเดือนมิถุนายนก็ดีกว่าที่อาจคาดการไว้เช่นเดียวกันค่ะ แต่วันศุกร์ราคาทองคำเริ่มปรับตัวฟื้นตัวขึ้นนะคะ หลังจากที่สหรัฐเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรหรือว่า Non-Farm Payroll เดือนมิถุนายนเพิ่มขึ้นเพียง สองแสนเก้าพัน ตำแหน่ง ตรงนี้เป็นการเพิ่มขึ้นน้อยที่สุดเลยนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม น้อยกว่าที่อาจคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น สองแสนสองหมื่นสี่พัน ตำแหน่งค่ะ ขณะที่เดือนพฤษภาคมเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ตำแหน่ง ถือว่าเป็นตัวเลขตอนนั้นก็คือแข็งแกร่งมาก ส่วนอัตราการว่างงานเดือนมิถุนายนลดลงจาก สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่ากับที่อาจคาดการไว้ ส่วนกองทุน เอส พี อาร์ Gold Trust ขายทองคำต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่สาม สัปดาห์ที่แล้วขายออกมา หกจุดหกสี่ ตันค่ะ ราคาทองคำสปอตปิดตลาดวันศุกร์ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น สิบสี่ ดอลลาร์ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้านี้ก็เพิ่มขึ้น หก ดอลลาร์ค่ะ สำหรับประเด็นที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้หลักๆมี สาม ประเด็น อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกา แล้วก็ของจีน การแถลงของเจ้าหน้าที่เฟด แล้วก็ประเด็นสุดท้ายการเปิดเผยรายงานสภาวะเศรษฐกิจของเฟด สิบสอง เขตหรือว่าเบดบุ๊กค่ะ สำหรับวันนี้จีนจะมีการเปิดเผยตัวเลขอัตราเงินเฟ้อเดือนมิถุนายน ดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเพียง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายปี ดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า พี พี ไอ ตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายปี อัตราเงินเฟ้อของจีนที่อยู่ระดับที่ค่อนข้างจะต่ำเนี่ยทำให้จีนนะสามารถออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลดอัตราดอกเบี้ยหรือว่าการออกมาตรการทางการคลังโดยไม่ต้องห่วงอัตราเงินเฟ้อค่ะ ตรงนี้ก็จะส่งผล บวกกับทองคำในระยะยาวได้ เพราะว่าจีนก็เป็นผู้ใช้ทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลก ส่วนฝั่งของอเมริกานะคะก็จะมีการเปิดเผยตัวเลข อัตราเงินเฟ้อวันพุธแล้วก็พฤหัสนะคะก็ติดตามกันก็จะมีตัวเลขดัชนีราคา ผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ ประกาศวันพุธนะคะตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายปีแล้วก็เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายเดือน ส่วนวันพฤหัสดัชนีราคาผู้ผู้ผลิตนะคะหรือว่า พี พี ไอ เดือนมิถุนายนตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายเดือนแล้วก็เพิ่มขึ้น ศูนย์จุด สี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายปีตัวเลขลดลงอย่าง มีนัยสำคัญทีเดียวนะคะตรงนี้อาจจะเป็นปัจจัยบวกได้ ส่วนการแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดในวันนี้ก็จะมีการแถลงของประธานเฟดสาขาซานฟรานซิสโกแล้วก็ประธานเฟดสาขาแอตแลนตานะคะก็คงอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าการแถลงของ หลายท่านที่ผ่านมาก็ให้ความเห็นที่สายเหี่ยวพอสมควร สำหรับราคาทองคำประเมินว่าน่าจะเคลื่อนไหวลักษณะที่เป็น sideway up ได้นะคะกรอบการเคลื่อนไหวอาจจะให้ก็คือ ขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ คือถ้าผ่านตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะ โอกาส ก็จะดูสดใสมากขึ้นนะคะ ตรงนี้เคยเคยเป็นคล้ายๆเป็นจุดสูงสุดที่เคยทำไว้ ในช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ ส่วนการปรับตัวลงนะคะจะให้แนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพัน เก้าร้อย ดอลลาร์ค่ะ ซึ่งกรอบการเคลื่อนไหวก็คงให้กว้างๆนะคะในวันนี้ก็คงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่งขายออกของสมาคมวันเสาร์ สามหมื่นสองพัน ถ้วนเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาท แนวรับ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท แนวต้าน สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะมีอยู่อาจจะถือต่อไปนะคะขายทำกำไรบางส่วน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ทองคำมีแนวต้านสำคัญ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ ส่วนการ เข้าซื้อนะคะจะดูประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทสัปดาห์ที่แล้วเคลื่อนไหวผันผวนมากนะคะต้นสัปดาห์แข็งค่าขึ้นหลังจากที่การเมืองภายในประเทศมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะวันจันทร์ที่ผ่านมามีการเปิดประชุมสภาแล้วก็สามารถเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ในวันอังคารนะคะแต่ว่าปลายสัปดาห์เริ่มอ่อนค่าลงส่วนหนึ่งก็คือเงินเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะคะและสัปดาห์นี้เราก็จับตา การเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะใน วันศุกร์ เงินบาทในวันศุกร์ค่อนข้างจะทรงตัวนะคะ สามสิบห้าบาทสิบสี่สตางค์ โดยรวมแล้วเนี่ยแข็งค่าขึ้นประมาณ สิบสี่ สตางค์ สิบเอ็ด สตางค์นะคะ เมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้านี้ เงินบาททิศทางน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบที่แคบลงนะคะในวันนี้ แนวรับ สามสิบสี่บาทแปดสิบ สตางค์นะคะ แนวต้าน สามสิบห้าบาทยี่สิบ สตางค์นะคะ ผ่านขึ้นไปได้แนวต้านสัปดาห์นี้ สามสิบห้าบาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดี